シュート。きたー。ね。レバンドフスキ。きた。
โอ้ my god แค่นี้เองอะ ได้ห้าสิบทองครับ
And I follow you back to your room, watching you bloom in the light of the moon.
สวัสดีครับทุกคนครับเจอหน้าผมอีกแล้วนะครับผมช่วงวันหยุดแบบนี้พรุ่งนี้ได้ยินว่าหยุดชดเชยอีกใช่ไหมเป็นวันหยุดอีกหนึ่งวันใช่ไหมอ่ะอยู่กันไปครับอยู่กันไปพรุ่งนี้แพ็คใหม่มาวันจันทร์ด้วยบาร์เซโลนาเก้าโมงเช้านะครับแต่วันนี้เนี่ยก็ขออนุญาตมาอยู่ในซีรีส์ของเนย์มาร์ Miracle นะครับหรือว่าเส้นทางการเดินทางของ ไอ ดี ไก่เนย์มาร์ตอนนี้มีเก้าร้อยสิบทองแล้วล่ะแล้วคลิปนี้เนี่ยผมจะมาสอนวิธีการหาทองเพิ่มอีกห้าสิบทองนะครับสำหรับบางคนที่ยังไม่รู้นะครับก็คือ Objective หรือว่าภารกิจนะครับบางคนก็อาจจะรู้แล้วก็ดูเพลินๆไปดูเป็นเพื่อนผมขำไปนะครับผม <laughs> ไปดูกันเลยดีกว่าครับไอ้ที่ว่าห้าสิบทองนี่คือมันอยู่ใน Objective ตรงนี้นะครับกดเข้าไปที่ Mission นะครับแล้วก็ Objective ตรงนี้นะครับแล้วก็อันแรกนี่เลยซีซั่นสามคลิป Kick Off มีเวลาประมาณสิบวันนะครับสิบกว่าวันก็หนึ่งสัปดาห์กว่าๆนะครับพฤหัสบดีนู่นนะครับเราสามารถเข้ามาเก็บในนี้ได้อีกห้าสิบทองนะครับนี่มันอยู่ตรงนี้ครับข้างนอกนี่ยังไม่เห็นนะฮะต้องเลื่อนมาข้างล่างแล้วก็ Complete Objective ตรงนี้นะครับปุ๊บกดเข้าไปดูเราจะต้องทำภารกิจย่อยเนี่ยให้ครบแปดภารกิจนะครับผมเราถึงจะได้อีกห้าสิบทองนะครับตอนนี้ผมทำไปแล้วสามภารกิจเห็นไหมสามทับแปดก็คือเอ่อผมทำไปสามนะครับผมต้องการอีกห้าภารกิจย่อยนะครับแล้วภารกิจย่อยแต่ละภารกิจเนี่ยมันจะต้องทำอะไรบ้างนะครับเดี๋ยวกดให้ดูไล่กันทีละอันนะครับอันนี้ผมขอรับก่อนนะครับผมมันเป็นการทำประตูในโหมดใหม่ก็คือ My League Goal นะครับก็คือทำประตูในโหมดใหม่นะครับผมกดรับก่อนนะฮะปึ๊บปึ๊บอ่านี่ทำไปแล้วนะครับแล้วก็ eFootball League นะครับหรือว่าในโหมด Ranking นั่นแหละเราเลือกทำตรงไหนก็ได้ให้มันครบแปดภารกิจย่อยซึ่งในภารกิจทั้งหมดนี้เนี่ยมันจะมีถ้าเป็น My League Goal ก็คือทำประตูในโหมดบอลถ้วยอะครับโหมดไอโหมด My League โหมดใหม่อะครับผมทั้งหมดเนี่ยสิบแปดลูกนะครับผมมันจะมีทั้งหมดหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก หกภารกิจย่อยนะครับผมแล้วก็ใน eFootball League นะครับก็คือใน Ranking เนี่ยอีกสามภารกิจย่อยก็รวมไปทั้งหมดเก้าภารกิจย่อยนะครับภายในเก้าภารกิจย่อยเนี่ยเราจะต้องทำให้ได้แปดภารกิจนะครับเลือกทำมาแปดอย่างนะครับเราก็จะได้อีกห้าสิบทองนะครับผมตามลำดับขั้นนะครับมันก็จะมีบอกนะครับ My League Goals ก็คือทำประตูในจำนวนที่กำหนดนะครับผมสามประตูหกประตูเก้าประตูสิบสองประตูสิบห้าประตูและสิบแปดประตูนะครับตอนนี้ผมทำไปแล้วหกประตูผมยังเหลืออีกเอ่อสิบสองประตูนะครับผมใช่ไหมอีกสิบสองประตูผมจะได้ทั้งหมดนี้ตรงนี้ก็จะเป็นหกภารกิจย่อยใช่ไหมแล้วผมต้องไปทำประตูในแรงค์นะครับอีกอย่างน้อยหนึ่งลูกนะครับเออก็จะได้อีกห้าสิบทองแล้วเพราะว่าผมทำไปแล้วสามลูกนะครับมันก็จะมีสามภารกิจย่อยไม่งงนะก็แค่เข้าไปทำตามภารกิจย่อยแล้วผมจะทำให้ดูแล้วกันนะครับผมผมจะเข้าไปเล่นที่ My League Goals Phase นะครับก็ สิบสอง ประตูนะครับผมพอเข้ามาในโหมด My League เนี่ยก็ขึ้นอยู่กับว่าเราเล่นไปแล้วกี่แมตช์หรือว่าใครยังไม่เคยเล่นนะครับก็ไปศึกษาได้ผมสอนไปแล้วแบบเต็มๆนะครับคลิปสอนเล่นในโหมด My League นะเล่นกับบอท ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับผมในโหมดนี้ซึ่งเราสามารถปรับระดับความยากง่ายของบอทได้นะครับผมเพราะฉะนั้นถ้าเกิดใครอยากจะทำ Objective ให้มันเสร็จไวๆนะคุณก็สามารถที่จะปรับบอทง่ายๆได้ก่อนนะครับแล้วเราค่อยเล่นกันอีกทีนึงทีหลังแบบเอาอรรถรสนะครับก็แล้วแต่นะครับผมอ่ะอันนี้ผมเล่นไว้แล้วนะครับผมกดไปที่ two match เลยนะครับเนี่ยเราสามารถที่จะเลือกระดับความยากง่ายของบอทได้นะครับถ้าเกิดคุณอยากที่จะจบให้มันไวๆยิงประตูให้ได้ไวนะครับผมต้องการอีกสิบสองประตูนะครับก็สามารถปรับระดับความง่ายของบอทได้นะครับแต่ว่ารู้สึกจะห้าแมตช์เนี่ยเราเล่นไปห้าแมตช์มันจะมี key match หนึ่งแมตช์นะครับก็เจอทีมใหญ่หนึ่งแมตช์เราไม่สามารถปรับระดับความยากง่ายได้นะครับผมเราจะปรับได้บ่อยเกือบทุกแมตช์แหละยกเว้น key match จะปรับไม่ได้นะครับเพราะฉะนั้นอันนี้ผมต้องการอีกถึงสิบสองประตูนะครับผมถึงจะเคลียร์ Objective ผมขออนุญาตนะขออนุญาตจริงๆขอเล่น beginner <laughs> ขอเล่น beginner ถล่มวูฟแฮมตันหน่อยนะขอสิบสองลูก
シュート
หนึ่ง
サラー、自分で行く。シュートしまいました。ネイマー、サラー、シュート、きたーよね。レバンドフスキー、来たですかね。うん。シュート、
ครบแล้วเนาะเหมือนจะครบแล้วเนี่ยเอาเก้าลูกเหรอไม่ใช่สิบสองลูกเหรอ
決まった追加点。マンチェスター、メッシ、これをポスト。来た。もう一度勝負だ。
シュートまでいけるか。
シュート、決まった追加点、マンチェスターユナイテッド。
ครบแล้วน่าจะครบแล้ว อ่า <laughs> รังแกบอทอ่าเราต้องยิงเองนะครับผมไม่สามารถปล่อย
怒涛おっと、
เอ ไอได้นะครับคือถ้าจะปลด
これは試合を止める笛のようです。
Objective เนี่ยคุณต้องเล่นเองนะต้องเล่นมือเองนะครับ
積極果敢な攻めが印象に残り ます。
ต้องเป็น User Control นะครับไม่สามารถใช้ เอ ไอ Control ให้บอทเล่นแทนได้ถ้าบอทมันยิงได้มันไม่ถือว่าผ่านภารกิจนะครับผมต้องยิงเองนะครับ
マンチェスターユナイテッド、着実にゴールを重ねて折り返します。調子の良さが現れた前半でした。
แต่ไม่ไม่จำกัดความยากนะฮะคุณจะ
相手に得点を与えなかったというところも評価できますよね。
ปรับ ง่ายสุดเลยก็ได้เพื่อจะผ่านไวๆนะครับก็แล้วแต่สปิริตแล้วแต่ความสนุกของเรานะครับผม
内容も悪くないですし、本当に素晴らしいですよね。
A few moments later.
ครบแล้วจบแมตช์แล้วนะครับผมก็เอาแบบผ่านง่ายๆไปก่อนนะครับผมคือถ้าเกิดใครจะเล่นเอาบรรยากาศก็
マンチェスターユナイテッド、このゲーム勝利で勝ち点さんを手にしています。レバンドフスキ、今日は大量得点の大爆発、
แล้วแต่ว่าเราไปเล่นระดับไหนนะความยากนะครับผมคือถ้าเกิดเราเล่นมือไปเรื่อยๆผมว่าเดี๋ยวเราก็ยิงประตูครบนะครับแต่บางคนอาจจะไม่ได้เล่นมือแบบว่าปล่อยเอไอ
素晴らしい活躍を見せました。北澤さん、今日の試合ですが、どうご覧になりましたか。
บ้างอะไรบ้างนะครับผม
マンチェスターユナイテッドとしてはしっかりと点差をつけて勝利をものにできたわけですから、監督も納得のいく試合内容だったと思いますよ。
ก็ถ้าอยากจะจบไวๆก็ ปรับระดับง่ายๆก็ได้นะครับก็แล้วแต่นะแล้วแต่สะดวกให้ผมจะจบให้ไวๆเพื่อจะทำให้ดูนะครับโอเค
今日の結果をうまく。
อันนี้เราก็จะผ่าน Objective ที่ต้องทำประตูนะครับในโหมด My League เรียบร้อยแล้วนะครับผมนี่ตอนนี้อยู่อันดับที่สองนะครับผมตามอาร์เซนอลอยู่แต้มเดียวเองลุ้นแชมป์ลุ้นแชมป์ลุ้นแชมป์ปีนี้แมนยูลุ้นแชมป์เต็มตัว <laughs> อ่ะโอเคเดี๋ยวเราเข้าไปดูนะครับผมใน Mission Objective ที่เดิมนะครับผมยิงประตูไปเยอะเลยเมื่อกี้นี้เราก็เก็บเพียบเลยเห็นไหมนี่เก็บเพียบเลยนะครับนี่เก้าทับเก้า สิบสองทับสิบสอง สิบสองลูกนะครับสิบห้าลูกสิบแปดลูกแล้วพวกนี้มันคือรางวัลย่อยนะรางวัลย่อยก็คือเราได้พวก eFootball Point นะครับผมได้ จี พี เก็บไว้นะครับนี่ นี่แล้วก็อันนี้ได้ทองแล้วเหรอ ได้แล้วฮะครบแล้วนะครับ ไม่ต้องไปเล่นใน ranking เลยนะครับได้ครบแล้วเหรอ โอ้ my god แค่นี้เองอะ ได้ห้าสิบทองครับ มันขึ้นอยู่กับว่าเราเราจะเลือกเล่นอันไหนมากกว่ากันนะครับ เอาเป็นว่าถ้าเกิดคุณยิงประตูในใน My League นะครับผม สิบแปด ลูกนะ ทั้งหมด สิบแปด ลูกนะครับ แล้วเราไปเล่นใน ranking นะครับ เล่นใน ranking เนี่ยยิง สอง ประตู เราก็ได้ทอง ห้าสิบ ทองแล้วนะครับ ถ้าเกิดใครยังไม่เคยยิงเลยนะครับผมก็เข้าไปเล่นในโหมด My Team เอ้ย My League นะครับผมที่เป็นตารางลีกที่เล่นกับบอทเมื่อกี้ยิงให้ได้ สิบแปด ลูกนะ ย้ำอีกทีหนึ่งนะครับ ต้องเล่นมือนะ ห้ามปล่อย เอ ไอ นะครับผมปล่อย เอ ไอ มันไม่นับนะ สิบแปด ลูกนะครับ ระดับความง่ายๆสุดก็ได้แล้วแต่เรานะครับ แล้วก็ไปเล่นใน ranking นะครับ ranking ก็คือ eFootball League นี่แหละนี่ผมอยู่ Division ห้า ยังไม่ได้เล่นเลยนะครับ เล่นเป็นแมตช์เดียวเองเนี่ยตัดรอบมา ก็เข้าไปยิงในโหมดเนี้ยอีก สอง ลูกเท่านั้นเองนะครับ เราก็จะเคลียร์ Objective เรียบร้อยนะครับผมได้ทองเรียบร้อยแล้วนะครับผมส่วนที่เหลืออีก สอง อันเนี่ยที่ได้ จี พี นะครับผมกับเอ่อ training program อีก สอง ชิ้นเนี่ยถ้าเกิดคุณอยากได้เพิ่มนะคุณก็ไปยิงประตูใน ranking เนี่ยให้ครบ หก ลูกก็คือ ถ้าผมจะอยากได้เพิ่มผมต้องไปยิงอีก สี่ ลูกเดี๋ยวผมก็ไปยิงแน่นอนนะครับอันนี้เป็นไอดีไก่เนี่ยมาผมเล่นอยู่แล้วนะครับเล่นเน้นเคลียร์ objective เน้นเคลียร์ของรางวัลนะครับที่เหลืออย่างอื่นค่อยว่ากันอีกทีหนึ่งนะครับผมโอเค เรียบร้อยฮะได้ทองเพิ่มอีก ห้าสิบ ทองตอนนี้ก็เป็น เก้าร้อยหกสิบ ทองนะครับในกล่องจดหมายเนี่ยผมไม่มีทองเหลือแล้วนะครับผมมีแต่ไอเทมต่างๆ นานา match pass อะไรต่างๆเนาะแล้วก็มีเปิดฟรีการ์ดเขียว หนึ่ง ครั้งนะครับผมอ่าผมกดรับทั้งหมดเลยดีกว่าปึ๊บอ่าเก้าร้อยหกสิบ ทองนะ ถามว่า เฮ้ยทำไมพี่ไม่ลองวัดดวงเหมือนกับไอดีไก่เบคแฮมถ้าเกิดใครไม่ได้ติดตามดูคลิปไก่เบคแฮมนะครับผมผมชวดไปแล้วไอดีไก่เบคแฮมผมเปิด เก้าร้อย ไปแล้ว ทองที่สั่งสมมานานผมเปิด เก้าร้อย ไปถือว่าเกลือนะครับไม่ได้นะครับผมเสียดายโคตรเสียดายโคตรเสียดายแต่ก็ต้องทำใจนะเพราะว่าเราเราลุ้นเราเปิดครั้งเดียวนะครับมันก็ต้องมีดวงดีดวงร้ายบ้างนะครับผมถามว่าไม่ไม่สุ่มเหรอแพ็คนี้ได้เข้าเก้าร้อย ทองแล้วผมไม่สุ่มครับไอดีไก่ในมาเนี่ยผมจะรอลูมินิเก้นะครับ <laughs> ผมจะรอลูมินิเก้นะครับเพราะว่าถ้าเป็นแพ็ค Showtime อันนี้เนี่ยปีกซ้ายปีกขวาปีกขวาผมก็มีซาร่าร่าง Showtime ร่างเก่าอยู่แล้วปีกซ้ายผมก็เป็นเนมาคือเป็นพระเอกอยู่แล้วของในคลิปนี้คลิปนี้เป็นพระเอกเป็นเนมาถ้าเกิดสมมติผมไปสุ่มซอนมินิมาใช่ป่ะผมก็ต้องเอาซอนมาทานแทนเนมาเหรอแล้วเอาเนมาไปเล่นเป็นกลางรุกเหรอมันมันล้นตำแหน่งแล้วตอนเนี้ยผมก็เลยอยากได้ตัว Epic หรือ Big Time ที่มันติด booster นะครับถึงจะลองลุ้นลุ้นเปิดสุ่มอีกทีหนึ่งนะครับซอนตันร้อยผมมีแล้วด้วยนะครับสำหรับ ไอ ดี นี้นะครับโอเคเพราะฉะนั้นผมเก็บทองไว้ก่อนนะครับเก็บไว้ก่อนเดี๋ยวรอลูมินิเก้นะครับอ่าส่วนเปิดฟรีนะครับผมขออนุญาตเปิดนี่ครับ Player of the Week การ์ดเขียวทิ้งทวนนะครับปึ๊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 บขอใครก็ได้ครับเพราะว่าตอนนี้เนี่ยการ์ดเขียวแทบจะแทบจะไม่ค่อยได้ลงสนามคือถ้าได้ใครไปก็คงไม่ได้ลงสนามนะเพราะล้นทีมแล้วนะครับยกเว้นเอาไปเก็บอีเวนต์ต่างๆที่เป็น eFootball League อะไรเอ้ที่เป็น team challenge อะไรพวกนี้นะ team event ต้อง full team แบบนู้นแบบนี้แบบนั้นนะครับผมไดกัตตี้เหรอกัตติกัตตี้นะฮะนึกว่าคอติดคอติดไม่มีแพ็คนี้ก็คงเก็บเก็บไว้นะครับเอาไปเล่นอีเวนต์นะครับอ่าส่วนแพ็คดราก้อนบอลอะไรพวกนี้ถ้าเกิดอยากให้ทำคลิปก็คอมเมนต์บอกหน่อยนะครับผมอาจจะทำคลิปแยกไปว่าตัวไหนน่าแลกน่าใช้นะครับผม ส่วนภารกิจผมก็ลืมยิงจุดโทษเลยเนี่ยอดีไก่เนมานะครับทิ้งทวนแล้วกันนะครับใครยิงจุดโทษ
Seen a lot of change,
อะไรยังไง
been through a lot of
พลาดหรือไม่พลาดยังไงก็คอมเมนต์คุยกันอีกทีนึงก็ได้นะ ครับผมยิงขวาเหมือนเดิมปุ๊บเท้าซ้ายครับ
things are not the same as they were a year ago.
มีด็อกบาร์ยิงเท้าซ้ายเหรอ โอเคนะครับสำหรับคลิปนี้ก็มีประมาณนี้นะฮะใคร
But all will be okay.
ที่เพิ่งเข้ามาชมช่องยังไม่ได้กดติดตามช่อง
I move on each and every day.
bomzaghi4 นะครับฝากกด ติดตามกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับแล้ว
The past is where it stays,
เจอกันคลิปต่อไปครับคลิปนี้ลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ
way back a year ago. I've changed for the better this time. I thought I would never be fine. I